เดี๋ยวก่อนได้ไหมอะทำงานอยู่ว่าหลุดอารมณ์เสียใส่ลูกเพราะหงุดหงิดป้าข้างบ้าน คุณแม่หลายคนรู้สึกผิดใช่ไหมคะ เวลาที่เผลอไปปี๊ดแตกใส่ลูก จากการเสียอารมณ์จากเรื่องของคนอื่น แล้วก็เรื่องอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับลูกเลยอะเมื่อก่อนเป็นบ่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสเกลธุรกิจของที่บ้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เจอคนก็เยอะน่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง เจอคนบวกมาก็บวกกลับไปเลยจะรออะไรล่ะคะจนบางทีเนี่ยเผลอไปบวกใส่ลูกเลย สุดท้ายคนที่เสียใจก็ตัวครูแม่จอยเอง ตัวเราเองนี่แหละที่นั่งเสียใจโทษตัวเองที่ทำกับลูกไปแบบนั้น เพราะเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เอาจริงๆอ่ะตอนนั้นมันก็ยากมากๆนะคะ ที่จะให้ไปนั่งควบคุมอารมณ์ได้ สิ่งที่เรียนรู้แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างแรกคือเลิกนั่งเสียใจแล้วก็เลิกกล่าวโทษตัวเอง เพราะยิ่งเราทุกข์นะ สุดท้ายก็กลับไปทำเหมือนเดิม จากนั้นก็เปลี่ยนด้วยการลุกขึ้นมาขอโทษลูก เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่ทำอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรทำเพราะถ้ามันถูกแล้วอ่ะลูกกับแม่ก็คงไม่ต้องมานั่งเสียใจจากเหตุการณ์ต้นคิดถูกไหมคะแม่ทุกคนน่ะก็เคยเป็นแม่คนครั้งแรก สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือลูกเนี่ยพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็เข้าใจเราเสมอ แค่เราไม่ปล่อยผ่านสิ่งที่เราทำผิดพลาด เมื่อคุณแม่ใจเย็นลงแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าสุดท้ายอ่ะในเมื่อคนเราเนี่ยค่ะมีหมวกหลายใบ หมวกของเจ้านาย หมวกของนักธุรกิจ หมวกของภรรยา หมวกของแม่ สิ่งที่เราต้องฝึกคือต้องฝึกจิตให้นิ่ง แล้วก็แยกแยะให้ทันความรู้สึกของเรานะ ถ้าลูกเดินเข้ามาแล้วเรากำลังรู้สึกหงุดหงิดอยู่ ให้เราหายใจเข้ายาวๆ5คู่ แล้วก็ยิ้มไปด้วยค่ะ หยิบหมวกของแม่ผู้น่ารักใส่ลงไป แล้วค่อยๆคุยกับลูก ไม่เชื่อคุณแม่ๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ บอกได้เลยว่ามันใช้ได้ผลมากๆค่ะ